เข้ามากันหรือยังครับ วันนี้เรามีไลฟ์ทั้งสองช่องทางนะครับแล้วก็ช่องทางหลักๆของเราเลยเสียงจะชัดเจนก็เป็นในส่วนของเข้าไปในส่วนของ YouTube นะไลฟ์ผ่าน YouTube นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางช่องทางแฟนเพจนะครับ Facebook ที่ไลฟ์อยู่ณตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเสียงชัดเจนก็เบาไปยังไงก็ฝากไปติดตามที่ ช่องทางไลฟ์สดของ YouTube นะก้องล้อซิ่งชลบุรีชื่อเหมือนในส่วนของแฟนเพจ Facebook เลยนะอ่าสวัสดีนะครับทั้งสองช่องทางนะครับสวัสดีครับ
คนแล้วอ่ะ ยี่สิบคน
อ่าในส่วนของแฟนเพจเท่าไหร่เอ่ย ฮะ
ยี่สิบห้าเอ้ยยี่สิบสาม
อ่ะ ยี่สิบสามคนนะแฟนเพจยี่สิบสามคนนะครับแล้วก็ส่วนของ YouTube เท่าไหร่เอ่ย
เก้าคนแล้ว
สวัสดีทั้งเก้าคนของ YouTube แล้วก็ยี่สิบสามคนของ Facebook Fanpage นะวันนี้เรามีนัดแจกยางครับนี่ แจกยางแจกยางฟรีๆนะครับในส่วนของเข้ามาใกล้หน่อยตากล้องในส่วนของ Facebook นะครับใน Facebook Fanpage เสียงอาจจะเบานิดนึงนะเพราะว่าเสียงที่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ไปขึ้นในส่วนของ YouTube นะไลฟ์ YouTube ก็ฝากคนที่ ติดตามครับเข้าไปดูอีกหนึ่งช่องทางในผ่าน YouTube ได้นะเสียงจะชัดเจนแล้วก็สัญญาณจะชัดกว่านะอ่าวันนี้มาจับฉลากนะครับเป็น ยาง พูดไกลไปหน่อยไม่ได้ยินเปล่าในส่วนของเดี๋ยว Facebook น้อยใจอ่ะ Facebook น้อยใจก็เข้าไปในส่วนของ YouTube นะไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ อ่า LENSO D-ONE ลาย D-ONE ลายไฟครับบอกเลยสภาพสวยๆเลยวันนี้จับฉลากฟรีๆสำหรับทุกท่าน ที่ร่วมสนุกกันมานะครับเขียนชื่อที่อยู่แคปใส่กระดาษ เอ สี่ แล้วก็ส่งมาทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะวันนี้ไลฟ์สดนะครับคุณลูกค้านะต้องบอกว่าไลฟ์สดจับฉลากครับไม่มีตัดต่อแต่ประการใดลูกค้าที่ส่งมาร่วมสนุกแฟนเพจทั้งสองช่องทาง มีด้วยกันประมาณสี่สิบท่านนะ ผู้โชคดีหนึ่งในสี่สิบท่านอาจจะเป็นคุณก็เป็นได้นะครับสำหรับใครที่ส่งมาร่วมสนุกครับอย่าลืมเปิดโทรศัพท์แล้วก็เปิดเสียงไว้นะครับเปิดเสียงดังๆเลยนะครับนะแล้วก็ใจจดใจจ่ออยู่ที่ ไลฟ์สดของก้องล้อซิ่งชลบุรีทั้งสองช่องทางเลยนะฮะนะ เดี๋ยวก้องล้อซิ่งชลบุรีจะโทรกลับในไลฟ์สดนี้เลยนะบอกชื่อนามสกุลจังหวัดนะเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกันนะครับว่าผู้โชคดีจะเป็นใครหวังว่าอาจจะเป็นคุณนะครับนี่ในส่วนของเวลาตอนนี้ก็น่าจะยังไม่ได้เวลาเนาะนัดกันไว้จับอยู่ที่ สิบเก้านาฬิกาจุดศูนย์ตอนนี้ก็ประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสามนาที ประมาณเนาะอ่าห้าสิบสามนาทีโดยประมาณเนาะก็สำหรับใครที่หาล้อโปรโมชั่นอยู่นะครับช่วงปีใหม่นะล้อยาง มากๆวางอยู่ด้านหลังนี้โปรโมชั่นเด็ดๆแน่นอนนะครับสำหรับใครที่จองผ่านในส่วนของช่องทางแฟนเพจนะครับ Facebook Fanpage รับส่วนลดทันที สองพัน บาท แล้วก็ สามพัน บาทขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นล้อยางนั้นๆนะครับเงื่อนไขเป็นไปตามร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีกำหนดนะครับนะถ้า turn ล้อเดิมยางเดิมยินดีรับ turn นะป้ายแดงออกมาจากศูนย์วิ่งมาที่ร้านเพิ่มเงินแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองครับวันนี้มีจัดโปรโมชั่นให้แล้วนะครับแล้วก็ เกินเกินคร่าวๆเนาะโปรโมชั่นเดือนหน้าเนาะอ่าใช่ไหมแฟนเพจตากล้องคุยด้วยหน่อยอ๋อแฟนเพจตากล้องนะครับเดือนหน้านะ เอาเดือนหน้าก็พรุ่งนี้แล้วสิเดือนหน้าโอ้ไกลมากเลยอ่ะคือ ทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมีโปรโมชั่นอย่างนี้ครับคุณลูกค้านะ สำหรับลูกค้าที่มาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับไม่ว่าจะเป็นแม็กยางอะไหล่ซิ่งครับหนึ่งบิลมีมูลค่าบิลละ ห้าพัน บาทขึ้นไปคุณลูกค้าจะได้รับสิทธิ์นะครับรับสิทธิ์ ลุ้นรับสร้อยคอทองคำมูลค่า จุดๆๆนะครับเดี๋ยวเรามาบอกครับว่าเราจะ ให้เท่าไหร่นะครับนะก็สมมติว่าลูกค้าเปลี่ยนยางวันนี้จ่ายเงินจ่ายเงิน สองหมื่น บาทนะครับลูกค้านะเป็นเงินสดเงินโอนบัตรเครดิตอ่าสมมติว่า สองหมื่น เท่ากับคุณลูกค้าได้ทั้งสี่สิทธิ์นะครับนะโปรโมชั่นในส่วนของมักอ่าเดือนกี่เดือนนะเราเกิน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 ก็ประมาณ สามเดือนเนาะสามเดือนนะประมาณ ธันวามกรากุมภาเดี๋ยวเราจะสี่เดือนประมาณมีนานะสิ้นเดือนมีนาเราจะจับสร้อยคอทองคำนะครับสำหรับทุกท่านที่มาใช้บริการร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะมูลค่าต่อบิล ห้าพัน บาทขึ้นไปคุณลูกค้ารับหนึ่งสิทธิ์นะส่วนว่าลูกค้ามาใช้ในส่วนของ เจ็ดพัน ไม่ถึง หมื่น อย่างเงี้ยเราก็ปรับไปให้หนึ่งสิทธิ์นะถ้าเกิดว่า หนึ่งหมื่น บาทอย่างเงี้ยคุณลูกค้าก็ได้สองสิทธิ์ สองหมื่น บาทลูกค้าก็ได้สี่สิทธิ์โอ้โหเปลี่ยนยางแล้วลุ้นรับสร้อยคอทองคำด้วยนะครับเนี่ยจัดให้นะถ้าเกิดว่าในส่วนของเรตติ้งดีลูกค้าสนใจเยอะอาจจะเป็นสิ้นเดือนธันวาก็เป็นได้นะจ๊ะอ่าอาจจะไม่ต้องรอถึงในส่วนของ เมษานะอาจจะได้เร็วกว่านั้นอีกนะเร็วเร็วกว่านั้นก็อาจจะเป็นสิ้นเดือนธันวานะอยู่ที่ คุณลูกค้าผลตอบรับที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่ร้านเราเนาะ อ่ะได้เวลาหรือยังเอ่ยในส่วนของล้อยางยางที่เราจะจัดโปรโมชั่นวันนี้เป็นยางเลนโซ่สำหรับคนผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่นะสวัสดีทุกๆช่องทางเลย Facebook แล้วก็ YouTube นะครับยางเป็น LENSO D-ONE นะครับลายไฟ นุ่ม หนุบหนึบนะอันนี้อันนี้เล่นมุกครับเล่นมุก หนึบหนึบเลยครับบอกเลยเบรกในที่เปียก โคตรดีโคตรหนึบครับผมไป test มาเองแล้วนะครับจากสนามพีระพัทยาเซอร์กิตครับบอกเลย ใช้อยู่มั่นใจแน่นอนครับต้องเลนโซ่นะอ่า ขนาดยางวันนี้เป็นขอบสิบแปดลายซิ่งด้วยครับอ่าขนาดยางก็ สองสี่ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ สองสี่ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด สวัสดีทั้งช่องอ่าอันไหนเครื่องไหนว่าจำไม่ได้แล้วอ๋อเครื่องขาวเครื่องขาวอ่า <laughs> ไลฟ์สองเครื่องนะพอดีว่าจำในส่วนของเครื่องไหนไม่ได้นะก็สวัสดีสี่สิบกว่าท่านในส่วนของช่องทาง เพจแล้วก็ยี่สิบกว่าท่านในช่องทางของ YouTube นะอ่าก็ฝากเข้าไปติดตามถ้าสัญญาณชัดเจนก็ขออนุญาตลูกค้าจากแฟนเพจเข้าไปชมในส่วนของ YouTube นะอ่าถ้าเกิดว่าเสียงเบาจากแฟนเพจเบาไปนิดนึงก็อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับนะเพราะว่ามีส่วนของสัญญาณเนี่ยมีตัวเดียวนะฮะอ่าก็ในส่วนของยางสองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด สี่เส้นเลยนะครับสี่เส้นเลย ลายไฟสวยๆเลยแล้วก็โปรโมชั่นตรงนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นให้อยู่ ให้น้องเน็ตมาช่วยถือไหม ท่านหน่อยไหมเดี๋ยว สักครู่นะเน็ตเอ้ยเน็ตเสร็จยัง อ่ะช่วยถือช่วยช่วยช่วยพี่เบนถือหน่อย อ่าในส่วนของโปรโมชั่นเดี๋ยวหนูจับอันนี้ก่อนหนูจะได้มุมกล้อง นี่ แล้วหนูจะได้ซูมเข้ามาหาพี่ได้อ่าเน็ตจับนี่ให้หน่อยก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละอ่าอันนี้อยู่ใกล้ได้แต่ไม่ต้องเห็นพี่เบนก็ได้ไม่ต้องเห็นพี่เบนก็อยู่อย่างนี้อ่า ในส่วนของล้อโปรโมชั่นนะขยับตามพี่มานะก็ใกล้ๆกันหน่อยใกล้ๆกันหน่อยก็ได้อ่าไม่หนูต้องเข้ามาใกล้ๆอีกเออไม่เป็นไรก็ในส่วนของล้อโปรโมชั่น เอส อาร์ อาร์ นะครับ เอส อาร์ อาร์ ตัวนี้บอกเลยครับสี่ชุดมาจัดโปรโมชั่นให้ดีๆเด็ดๆเลยครับตรงนี้ห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่ แปดจุดห้า เดี๋ยวตากล้องพามาดูหน่อยเร็ว ซูมดูหน่อยใกล้ๆหน่อยเข้ามาด้วยกันนี่ก็เดินก็เดินเข้าหาด้วยกันเลยอ่าไลฟ์ในส่วนของสองช่องทางนะอ่าสีเป็นไงไงสีสันสวยงามนะครับนี่สีเทากันนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าสีตัวนี้ เป็นในส่วนมันต้องให้พี่ถือถือป่ะ
อืมไม่เป็น
อ่า อ่ามันจะได้ใกล้ไงอ่าในส่วนของตัวนี้เป็นสีในส่วนของอ่าก็เรียกว่าอะไรอ่ะสีสีทองเนาะอ่าทองเข้มนิดนึงแล้วก็ในส่วนของสีขาวอ่าสีขาวสาวกิ๊ดแน่นอนครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้โอ้โหสีทองครับบอกเลยโคตรสวยนะคุณลูกค้านะสี่สี่สี่ชุดที่เอามารีวิววันนี้อ่าล้อ เอส เอส อาร์ แปดจุดห้า สี่ล้อคู่ยางเป็นเลนโซ่เลนโซ่คือตัวที่เรา จะทำการจับฉลากวันนี้นะครับอ่าอันนี้ถ่ายไกลที่ได้อ่าเพราะว่ามันมีไมค์อยู่ไงอ่าในส่วนของเลนโซ่นะครับบอกเลยยางดีแน่นอนครับการันตีได้ครับจากทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะโอ้โหนี่บอกเลยรอคุณผู้ชมอยู่นะครับสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ของทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะกด Subscribe ทั้งสองช่องทางนะครับ YouTube Facebook แล้วก็แคปหน้าจอปริ้นใส่กระดาษ เอ สี่ นะครับส่งมาในส่วนของที่อยู่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะอ่าวันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะทำการ จับฉลากยางฟรีๆให้เพราะว่าเราเคยพูดกับคุณลูกค้าไว้นะครับว่า ในส่วนของหนึ่งช่องทาง YouTube เรามีคนติดตามเกิน หมื่น คนนะตอนนี้ทั้งสองช่องทางก็เกินไปที่เรียบร้อยนะในส่วนของ YouTube ก็ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ประมาณ สองหมื่น การติดตามนะแล้วก็ในส่วนของ Facebook Fanpage นะครับการติดตามประมาณ ประมาณ อุ้ยหมื่นหมื่นหมื่นกับแปดร้อยอ่ะหมื่นประมาณหมื่นแปดร้อยนะครับวันนี้จะจับฉลากนะครับสำหรับใครที่ดูล้อยางอยู่ช่วงปีใหม่นะครับปีใหม่นะจัดโปรโมชั่นให้ดีๆเด็ดๆเลยครับบอกเลยเพียบๆแน่นอนครับนี่เพียบๆแน่นอนบอกเลยครับนี่ที่เรียงรายกันอยู่ตรงนี้ครับบอกเลยเป็นล้อใหม่ยางใหม่ทุกชุดครับล้อใหม่ยางใหม่แน่นอนครับสวัสดี YouTube กี่ท่านเอ่ยที่รับชมอยู่ ฮะ ยี่สิบห้าท่านแล้วก็สวัสดีสี่สิบหกท่านจากช่องทางแฟนเพจนะครับอ่าจัดโปรโมชั่นให้ดีๆเด็ดๆเลยนะที่เห็นถืออยู่ตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะในส่วนของไลฟ์สดในส่วนของ แฟนเพจ YouTube นะ นิสซงนิสสัน นาวาร่ามีหมดนะครับก็ในส่วนของช่องทางนี้ก็สวัสดีตากล้องครับนะสวัสดีตากล้องนี่อ่ะตามมาหน่อยไม่เป็นไรแฟนเพจไลฟ์ได้เห็นหน้าตาได้อ่าสวัสดีหน่อยช่างเนสช่างเนสช่างเนสอ่าช่างเนสนะครับโอเคอ่าเดี๋ยวมาดูครับล้อโปรโมชั่น เอ็น ห้า เงาเงาดำดำวันนี้จัดให้เยอะๆแน่นอนครับอ่านี่นิสสันของนาวาร่านะครับนิสสันนาวาร่า มีทั้งในส่วนของล้อเงา แล้วก็ล้อดำครับหกรูร้อยสิบสี่นะครับคุณลูกค้านะหกรูร้อยสิบสี่อ่า เดี๋ยวตามมาดูข้างนอกเลย กล้องตามมาชมด้านนอก อ่าในส่วนของล้อ มือหนึ่งครับทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมีเยอะนะนี่ในส่วนของล้อมาดูกัน อ่ามีทั้งล้อแท้ ล้องานเหมือนงานเทียบงานจีนงานไทยนะสนใจตัวไหนแบรนด์ไหนทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ปีใหม่นี้โปรโมชั่นดีๆเด็ดๆแน่นอนครับ อ่ากี่โมงแล้วเอ่ยเนี่ย <laughs> นาฬิกาเลย อ่าอีกสองนาทีนะครับคุณลูกค้านะอีกสองนาทีนะครับอีกสองนาทีอ่าจะทำการไลฟ์สดจับยางครับจับยางนะอ่าเดี๋ยวคุณลูกค้าบอกว่าไม่มองกล้องนี้เลยอ่า <laughs> ในส่วนของ YouTube นะก็ใครที่ดู YouTube อยู่ก็ฝากเข้าไป Subscribe กดไลค์ในส่วนของช่องทางแฟนเพจนะแฟนเพจเนี่ยจะมีในส่วนของส่งงานอยู่ประจำนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะส่งงานปิดการขายรูปภาพตัวอย่างล้อยางที่ทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะปิดการขายแล้วก็ส่งงานสภาพสวยๆล้อมือสองยางมือสองล้อใหม่ยางใหม่นะจัดโปรโมชั่นอยู่อ่ามีทั้งส่วนสองช่องทางนะถ้าลูกค้าสะดวกในช่องทางไหนก็ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับนะ อ่า สวัสดีในส่วนของช่องทางแฟนเพจนะครับนะก็ฝากเข้าไปในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะฮะนะเสียงจะได้สัญญาณภาพจะได้ชัดเจนนะครับ อ่า เดี๋ยวพามาชมหน้าร้านหน่อยสิตอนบรรยากาศเย็นๆอ่าวันนี้ก็อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะครับเริ่มหนาวแล้วนะอากาศก็เริ่มหนาวแล้วอ่าเริ่มหนาวแล้วนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับนะที่เสียงหายนี่เพราะว่าอากาศเช้าๆมาเย็นๆนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ารับวัคซีนแล้วนะครับรับวัคซีนแล้วนะ อ่ารับวัคซีนแล้วนะครับ โอ้หัวกระซึกกระเซิงเลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับทั้งสองช่องทางครับวันนี้ไลฟ์สองช่องทางเลยนี่มันต้องอย่างนี้นะมั้งมันมันถึงจะแบบว่าเออเห็นทั้งสองช่องทางอะไรอย่างเงี้ย อ่ะอีกหนึ่งนาทีครับอีกหนึ่งนาทีฝากกดไลค์กดแชร์ครับใครที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์แจกยางฟรีๆกันไปเลยนะเยอะๆอ่าแจกยางฟรีๆกันไปเลยครับอ่าแจกยางฟรีๆกันไปเลยบอกเลย ลายสวยมากคุณผู้ชมลายสวยมากนะตัวนี้บอกเลยลายสวยลายไฟด้วยอ่าใครที่ได้รางวัลนะครับบอกเลย เสียแค่ค่าส่งครับบอกเลยนะอยู่ตจววันนี้ร่วมเข้ามาในส่วนของอ่า ร่วมสนุกมาประมาณ สี่สิบ อ่าสามสิบสี่ท่านนะอยู่ในกล่องนี้นะเดี๋ยวเราจะทำการจับฉลากขึ้นมานะอ่า จับฉลากขึ้นมา เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้เลยว่าผู้โชคดีจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดต่อกลับในไลฟ์สดนี้เลยนะติดต่อกลับในไลฟ์สดนี้เลยอ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีเบอร์ในส่วนของอ่าทีมงานของเรานะครับโทรไปนะก็ฝากใครที่ดูโทรศัพท์อยู่ใกล้ๆเลยนะก็ ก็ประมาณหนึ่งทุ่มตรงตามเวลาแล้วนะครับก็ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการแจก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 ยางกันเลยนะฮะนี่แทมทะแดมแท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 ม มาดูกันว่า คุณลูกค้า เอฟ ซี คนไหนที่เป็นแฟนเพจของทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีตัวจริงจะได้ยางมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทไปฟรีๆบอกเลยฟรีๆโอ้อะไรนะน้ำลายเต็มเลยเหรอโอ้โหตากล้องผมเช็ดใหญ่เลยนะบอกว่าน้ำลายเต็มเลย <laughs> เพื่อให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเรามา อ่าคนๆหน่อยอ่าคนๆหน่อย คนๆหน่อยเร็ว คนๆหน่อยเร็ว อ่าเดี๋ยวมาคนๆกันหน่อย เดี๋ยวอ้อมข้างหลังไปเร็วเดี๋ยวเรามาคนๆกันหน่อยคนๆกันหน่อยอ่าเดี๋ยวรางวัลมันอาจจะอยู่ด้านล่างนะรางวัลอาจจะอยู่ด้านล่าง แชมทะระแดมแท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 ม มาแล้วผู้โชคดีจะเป็นใครนะครับนี่จับจริงๆนะครับไลฟ์สดเลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยางเปิดใกล้ๆแล้วก็ให้ลุ้นไปพร้อมกันเลยตอนนี้ตากล้องนี่เข้ามาใกล้ๆหน่อยอ่ะเข้ามาใกล้ๆหน่อยนะตากล้องเข้ามาใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะก็คือในส่วนของตรงนี้ลูกค้าที่ร่วมสนุกก็คืออ่า เอฟ ซี นะที่ร่วมสนุกมาก็คือในส่วนของแคปที่อยู่นะอ่าแคปอ่าในส่วนของหลักฐานนะว่าเราถูกใจของทางร้านก้องล้อซิ่งทั้งสองช่องทางนะแล้วก็ปริ้นใส่กระดาษ เอ สี่ ส่งมาที่อยู่ของก้องล้อซิ่งชลบุรีนะเราลงคลิปไปแล้วนะ เราลงคลิปไปแล้วนะในส่วนของอ่าที่อยู่ของเราแล้วก็วิธีร่วมสนุกนะวันนี้ถึงเวลาแล้วโอ้ยมือไม่มีเล็บไม่มีเลยว่ะเดี๋ยวสักครู่นะคุณลูกค้านะโอ้บางคนก็ใจจดใจจ่ออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแทมทาราแดมแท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 มเลขที่ออกนะประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนสองห้าหกสี่เลขที่ออกทาราแดมแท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 ม <laughs> คุ้นๆกันไหมครับกระดาษตัวนี้ใครเอ่ยในส่วนตรงนี้นะ อ่าดูดูเอ่ยคุ้นๆกันหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูผู้โชคดีหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูชื่อพร้อมๆกันนะครับดูชื่อก่อนนะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับนี่อ่าดูไปพร้อมกันเลยลูกค้าชื่อนายชินวัฒน์นะครับ หวังสุดดีนะครับเบอร์โทรศัพท์แทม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 ลงท้ายด้วยหนึ่งหนึ่งสามแปดนะเดี๋ยวลูกค้ารอรับโทรศัพท์เลยนะใครที่ส่งมาลงท้ายด้วยขึ้นต้นด้วยศูนย์หกห้านะลงท้ายด้วยหนึ่งหนึ่งสามแปดโอ้ยเบอร์ร้านด้วยอ่ะโอ้โหสุดยอดมากนะคุณลูกค้านอกจากจะโชคดีแล้ววันนี้เบอร์สองตัวท้ายของคุณผู้โชคดียังเหมือนกับเบอร์ในส่วนของทางร้านอีกนะครับโอ้โห บ้านเลขที่ก็ อุ้ยตำบลห้วยกะปิด้วยอยู่ชลบุรีโอ้โหอยู่ชลบุรีส่งเข้ามาร่วมสนุกนะครับอำเภอเมืองชลบุรีโอ้โหเดี๋ยวเราโทรหาผู้โชคดีกันดีกว่านะว่าเขาจะอยู่ในไลฟ์สดนี้หรือเปล่านะถ้าเกิดถ้าอยู่ก็ รายงานตัวหน่อยนะครับนะอ่า อ่าเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์อ่าผู้โชคดีนะว่าจะรับสายหรือเปล่านะถ้าไม่รับสายหรือยังไงเดี๋ยวเราติดต่อกลับภายหลังนะ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สามแปด เฮ้ยมีตังค์ก็เลยเอาอีนะ สักครู่นะครับ อ่ะติดแล้วนะติดแล้วนะฟังฟังเสียงฟังเสียงหน่อย
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะพี่
ค่ะ
ครับอันนี้คุณลูกค้าชื่ออ่านายชินชินวัฒน์อ่ะพี่ใช่ใช่ใช่เบอร์โทรของพี่ชินวัฒน์หรือเปล่าเอ่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอดีโทรจากทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะ
ค่ะ
อันนี้สะดวกคุยหรือเปล่าพี่
สะดวกคุยค่ะ
สะดวกคุยไม่รู้ว่าตอนนี้ดูไลฟ์สดอยู่หรือเปล่าในส่วนของอ่า
ค่ะ ดูอยู่ค่ะ
โอ้ดูอยู่แสดงว่าถ้าดูอยู่นี่แสดงว่าคุณเป็นผู้โชคดีแล้วนะครับเนี่ยที่โทรหาอยู่นะตอนนี้นะ
อ๋อเหรอคะ
ก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่าอันนี้คุย
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่าขอบคุณนะอันนี้ลูกค้าอยู่ที่ไหนนะฮะนี่
ตอนนี้อยู่ชลบุรีเนี่ยแหละค่ะอยู่อยู่อำเภอเมืองเลยค่ะ
อยู่ชลบุรี อยู่อำเภอเมืองด้วยโอ้โหติดตามอ่ากล้องล้อซิ่งชลบุรีมานานหรือยังฮะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ก็มานานแล้วค่ะ
มานานแล้วนะโอ้โห วันนี้มาร่วมสนุกยินดีด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ได้รับยางเลนโซ่ฟรีๆเลยนะครับนะ ก็ในส่วนของ
ได้รับยางเหรอคะ
ยางครับยางเลนโซ่ฟรีๆเลยครับมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะที่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เลย
อ๋อ เดี๋ยวถ้างั้นพี่คุยกับเจ้าของเขาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวพอดีหนูจะ
เอา
พอดีมาด้วยกันอยู่ค่ะ
อะไรนะฮะ
มาด้วยกันอยู่ค่ะเดี๋ยวพี่คุยกับ
เอามาด้วยกันอยู่โอ้พี่เขาดีใจจนพูดอะไรไม่ออกเลยใช่ไหมฮะ <laughs> สวัสดีครับพี่ชินวัฒน์นะครับพี่นะ
อ๋อครับ
อ่าขออนุญาตออกเสียงออกอากาศนิดนึงนะ
อ๋อครับครับ
อ่ายินดีด้วยนะครับพี่นะยินดีด้วยคุณครูคุณ
โอ้
อ่าคุณคือผู้โชคดีนะได้รับยาง LENSO D-ONE นะอ่า
อ๋อครับ
มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับนะก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามทั้งสองช่องทางแล้วก็การร่วมสนุกของทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะอ่า
อ๋อครับ อ๋อครับครับครับผม
ก็ อันนี้ในส่วนของอ่า ยางที่ได้รับรางวัลวันนี้จะสะดวกมาเอาหรือว่าในส่วนของจัดส่งไปครับพี่
เดี๋ยวผมไปไปรับไปรับดีกว่าครับ
อ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเบอร์ติดโทรติดต่อเดี๋ยวเราอ่าโทรกลับไปอีกครั้งวันเวลาเดี๋ยวเรานัดนัดกันอีกทีเนาะพี่เนาะอ่า
ได้ครับ
ถ้ามีรถในส่วนของมีรถด้วยก็มาใส่ถ่วงฟรีที่ร้านเลยนะครับนะ อ่าขอบพระคุณสำหรับการอ่าร่วมสนุกแล้วก็ติดตามนะพี่เนาะ
อ๋อครับ
อ่าครับทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะได้รับอ่าการติดตามเขาเรียกว่าอะไรการอ่าสนับสนุนแล้วก็
อ๋อครับโอเค อ๋อครับ
การอุดหนุนเสมอเสมอตลอดไปนะพี่เนาะอ่าโอเคครับผมโอเคครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับโอเค ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ
มาดาดำแทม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 สวัสดีทั้งกี่คนเลย อะ สี่สิบเอ็ดคนแล้วก็ทางนี้ สามสิบสองคนนะโอ้โหพี่เขาบอกว่าดูไลฟ์สดด้วยนะก็ยินดีด้วยครับถ้าลูกค้า เอฟ ซี ที่ดูอยู่นะครับไม่อยากพลาดในส่วนของรางวัลอย่างนี้เดี๋ยวเรามีแจกตลอดนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ของก้องล้อซิ่งชลบุรีด้วยนะครับก็ยินดีนะครับยินดีด้วยนะครับสำหรับยางครับเอาไปเลยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ก็ยินดีด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกๆการรับชมไลฟ์สดวันนี้นะเราก็มาในส่วนของทำคลิป อ่าเขาเรียกว่าอะไรคืนคืนกำไรให้ลูกค้าอะไรประมาณนี้เนาะอ่าก็ในส่วนของการติดตาม ทุกๆการติดตามมีความหมายกับทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับบอกเลยครับเป็นกำลังใจ จากทางร้านให้ก้องล้อซิ่งชลบุรีมากเลยโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นแทนลูกค้าที่รับยาง
ลูกค้าคอมเมนต์บอกว่าเจ้าของร้านตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นแทนนะครับ
กว่าคนได้ของอีก
ตื่นเต้นครับใช่ใช่ครับคือตื่นเต้นปกติไลฟ์สดเนี่ยผมจะพูดไปแบบ ไปเรื่อยๆอ่ะพี่น้องเอ้ยบอกไปแล้วบอกปันพญาน่ะจังทีเมื่อนี้ตื่นเต้นเนี่ยหัวใจอยู่โปรตีนพุ่นน่ะตับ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 อยู่พุ่นน่ะ <laughs> โอ้ยบ่ตื่นเต้นยังไงพี่น้องเนาะว่าไม่ได้ท่องพุ่นน่ะโอ้ยหมื่นหมื่นสองพันบาทปีใหม่กลับบ้านบ่ต้องเปลี่ยนยางละเลียนรถเขามาหาเปลี่ยนให้ฟรีพร้อมอ่าขออนุญาตพูดภาษากลางคนคนกรุงเทพนะขอขออนุญาตบอกอีสานภาษากลางนะบอกอีสานมาโดนแล้วจังซี่นะ <laughs> ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับก้องล้อซิ่งชลบุรีนะใกล้ปีใหม่มีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆแน่นอนเพราะว่าในส่วนของที่จะทำโปรโมชั่นให้คือทุกๆสิทธิ์ ห้าพัน บาทเดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับในส่วนของทองคำนะเดี๋ยวเราวันเวลาที่จะจับเริ่มต้นพรุ่งนี้เลยนะครับลูกค้านะจะเปลี่ยนยางมาเลยนะมาเลยมาเลยมาเลยนะคือหนึ่ง หนึ่งสิทธิ์ก็คือมูลค่า ห้าพัน บาทนี่คือหนึ่งสิทธิ์ถ้าสมมติว่า สองหมื่น ลูกค้าได้สี่สิทธิ์นะอ่าฝากไว้ด้วยนะครับร้านก้องล้อซิ่งดีสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตลาไปพร้อมกับคุณผู้โชคดีคุณชินวัตรแล้วเดี๋ยววันที่เขามาใส่ยางเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เขาอีกรอบนึงนะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณลูกค้านะว่าความรู้สึกที่ได้รับยางเป็นยังไงนะตอนนี้ก็เออเริ่มหายตื่นเต้นแล้วนะครับคุณลูกค้านะคือตื่นเต้นแทนเขาเนี่ยหัวใจเต้นตุบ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 เลยนะเนี่ย <laughs> โอเคครับลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ แก้วอ่ะ ฮะ ถ้ามี